คุณจาตุรนต์ฉายแสงโพสต์ผมอภิปรายการเพิ่มบทบัญญัติมาตรา 14/1 ในร่างพรบอำนาจเรียกของกรรมาธิการในการไปเอาผิดทางวินัยหรือการลงโทษบุคคลแม้ว่าผมจะยืนยันว่าโดยหลักการทั่วไปรัฐสภาควรที่จะออกกฎหมายและวางบทลงโทษได้แต่รัฐธรรมนูญปัจจุบันที่มีปัญหาว่าอยากจะเขียนอะไรก็ลงรายละเอียดไว้เต็มไปหมด ทำให้วันนี้ถ้ากรรมาธิการยังคงมาตราแบบนี้ไว้ในท้ายที่สุดก็จะมีคนที่ถูกลงโทษตามกฎหมายนี้ไปฟ้องศาลว่าบทลงโทษไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญดังนั้นถ้าจะเดินหน้าบทบัญญัตินี้ต่อไปจะไม่เป็นประโยชน์แต่ผมจะชวนทุกท่านมาร่วมกันคิดครับว่ารัฐธรรมนูญแบบนี้ที่ลงรายละเอียดจนเราทำอะไรกันไม่ได้ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยจะเดินหน้าไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างไร
คือผมใช้วิธีแบบโบราณคือเมื่อมีสิทธิ์จะพูดก็ไม่ต้องส่งชื่อใช้ยกมือนะเพราะว่าสถานการณ์มาถึงขั้นตอนที่คิดว่าควรพูดก็ยกมือ ก็ขอบคุณท่านประธานที่ให้พูดนะครับแสดงความเห็น คือผมฟังก็พยายามฟังมา ค่อนข้าง ระยะเวลาพอสมควรจับประเด็นได้ มาตั้งแต่โดยเฉพาะตั้งแต่ตอนที่ทางกรรมาธิการเสียงข้างน้อยคือผู้แทนกฤษฎีกาได้ ซึ่งเป็นผู้สงวนความเห็นได้อภิปรายนะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ แล้วก็หลายท่านก็ชี้ให้เห็นว่า เขียนไปแบบนี้เนี่ย จะไม่มีผลอะไร และท่านกรรมาธิการก็มาชี้แจงว่าก็เราก็ คับข้องใจก็เลยอยากเขียนไว้ เขียนไว้ก็ยังดีกว่าไม่เขียนไว้ทำนองนั้น ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าท่านประธานครับคือในระบอบประชาธิปไตย มีระบบรัฐสภา สภาก็ควรจะต้องออกกฎหมาย แล้วกำหนดได้ว่า ใครมาชี้แจงอะไรกับสภาตามที่เรียกไป หรือไม่และจะมีโทษอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นประชาชน อันนี้คือหลักทั่วไปน่าจะเป็นอย่างนั้น สภาออกกฎหมายก็เป็นอันว่าเป็นกฎหมาย แต่บังเอิญว่า ระบบกฎหมายของเราเนี่ย ไปโยงเรื่องนี้เรื่องการเรียกการที่ให้อำนาจคณะกรรมาธิการไปเรียกคนมา ไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ แล้วพอไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเคยบัญญัติแบบที่บอกว่าให้มีอำนาจสั่ง ให้ ผู้มาชี้แจง มันก็ไปตีความกันได้ว่าถ้าอย่างนั้นก็ ไปบัญญัติบทลงโทษในกรณีที่สั่งแล้วไม่มา คือพอไปโยงกับรัฐธรรมนูญแบบนี้แล้วรัฐธรรมนูญปัจจุบันใช้คำแค่คำว่าเรียก ก็เลยตีความว่าถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่สั่ง เมื่อไม่ใช่สั่ง ก็ไม่สามารถไปบัญญัติบทลงโทษได้ นี่คือเป็นความผิดพลาดเสียหายที่ เราไปกำหนดอะไรเป็นในรายละเอียดลงไปอยู่ในรัฐธรรมนูญ และจนกลายเป็นบรรทัดฐาน ว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งเขียนไว้ว่าสั่ง ก็ไปบอกว่าบัญญัติบทลงโทษได้ พอเขียนว่าเรียกก็เลยบัญญัติบทลงโทษไม่ได้ มันก็มีเหตุผลไปอีกแบบหนึ่ง ปัญหาก็เลยกลายเป็นว่า เรื่องทั้งหมดนี้ผมมาชวนท่านกรรมาธิการให้คิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้จริงๆแล้วเป็นปัญหาที่รัฐธรรมนูญ ซึ่งไปเขียนเอาไว้อยากจะลงรายละเอียดแบบไหนก็ลงรายละเอียดกันไปบอกว่าสั่งถึงจะมีอำนาจสั่ง ในระบบรัฐสภาควรจะมีอำนาจสั่ง ได้อยู่แล้วกรรมาธิการ สภาควรจะออกกฎหมายลงโทษใครถ้าหากว่าเป็นเห็นว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพนั้น เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ทำให้บ้านเมืองไม่เสียหายก็ต้องออกได้ แต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้มันก็ จนใจ และถ้าตีความอย่างที่ผู้แทนกฤษฎีกาชี้แจงเนี่ย การไปบัญญัติว่า ผิดวินัยก็ดีแล้วมาบัญญัติต่อมาในเรื่องอื่นๆในทางที่จะไปลงโทษเขาเนี่ย มันน่าจะทำไม่ได้ ทีนี้เมื่อทำไม่ได้ถ้าท่านยังคงมาตราแบบนี้ไว้ ก็เหมือนกับว่าท่านคงไว้ทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่มีผลอะไร และถ้าต่อไปจะพยายามไปลงโทษใครเขาก็จะไปร้องศาลว่า ขณะนี้กำลังมีการใช้อำนาจตามกฎหมายนี้ ซึ่งกฎหมายนี้มีเนื้อหาบางส่วนไม่สอดคล้องหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญก็จะกลายเป็นเรื่องว่าสภาออกกฎหมายกันไปตั้งใจจะไปลงโทษคนทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังคิดว่าน่าจะคณะกรรมการน่าจะทบทวนเสียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาช่วยกันคิดนะครับนี่เดี๋ยวต่อไปพิจารณาเรื่องประชามติก็มาช่วยกันคิดครับ ว่าปัญหาของบ้านเมืองนี้มีอีกหลายเรื่องไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่เป็นปัญหาเนื่องจากรัฐธรรมนูญมันไม่เป็นประชาธิปไตยครับก็ขอฝากท่านกรรมาธิการแต่เฉพาะประเด็นเนี้ย ผมคิดว่าถ้าปล่อยค้างไว้นะครับทั้งลงโทษ วินัยแล้วก็เรื่องเอกชนก็มายังเขียนอย่างนี้อีกเนี่ยมันเท่ากับ เสมือนกับว่าสภาเนี่ยไม่ยอมรับรู้ว่า รัฐธรรมนูญเขาว่าไว้ยังไงคนทวงแล้วยังไงก็ไม่รับรู้ขอเขียนไว้ก่อนก็แล้วกันแก้ความคับข้องใจของคณะกรรมาธิการเองมันไม่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเท่าที่ควรครับ